สวัสดีค่ะ นี่ทุกคนวันนี้ชิพายอะจะให้ผมสวยออกเดทในชีวิตจริง
แจ็คกี้จะต้องทำให้ผมสวยเนี่ยมีแฟนให้ได้
งั้นอะแจ็คกี้สิ่งแรกที่เธอจะต้องทำอะก็คือประกาศหาผู้ ผมสวยอยู่นั่นผมสวยผมสวย
ว่าไงจ๊ะ
นี่เธอมาได้ไง
จ้า
นี่ผมสวยเธออะอยากมีแฟนไหมอะแบบที่ไม่ใช่ปัดปัดเหมือนคราวก่อนน่ะ
นี่ ผู้ชายรอบเนี้ย perfect ยิ่งกว่า Take off Thailand อะไรอะ Take me out Thailand
Take me out
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงสิ
จริงจริงจริง
เธอพร้อมไหม
พร้อมจ้าตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่งั้นน่ะเดี๋ยวฉันขอตัวไปประกาศหาคู่ให้กับเธอก่อนนะ
กดติดตาม Chickypie ตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วอ่ะขอเชิญหนุ่มๆที่จะคัดเลือกคู่ที่จะไปให้เสริมสวยผมสวยของฉันน่ะคัดเลือกคู่กันเลยค่ะ
Chickypie อ่ะให้เราเลือกคู่ เราอ่ะจะเลือกคนที่หล่อ perfect ที่สุดเลย ช่วยผมสวยเลือกด้วยนะคะ
ผมชื่อเสียทัศน์นะครับ อาชีพของผมคือขายหวย ถ้าอยากรวยอยากเด่นอ่ะมาซื้อที่ผมได้ สิ่งที่ชอบก็คือหวยนั่นแหละครับงวดนี้จะออก
เลขที่ออก
สองสองนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อต๊อกบอกกีต๊อกบอกกี อาชีพหมอหมาครับมาจากเกาหลีเหนือเจ้า อยากเจอคนจริงใจแถวนี้มีไหมผมนี่ไงครับอย่าลืมหมอหมานะ
สวัสดีครับผมเฮียเกรียงไกรอาชีพพ่อบ้านครับสิ่งที่ผมชอบทำก็คือชอบทำอาหารครับเมนูถนัดก็คือยำไก่ตำเตาแกงหน่อไม้ส้มครับ สี่ห้องหัวใจของผมยังว่างดูแลได้ทั้งตัวและหัวใจครับโปรดรับไว้พิจารณานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ นายสมปอง ผมมีอาชีพ เลี้ยงหมูครับ ถึงผมจะเดินเป เดินเป แต่ผมก็ใส่เปนะครับ
ผม เอส คิว เจ็ดเจ็ดเจ็ด อาชีพของผมคือเป็นผู้คุมคุมหัวใจเธอ สิ่งที่ผมชอบนั่นก็คือ คุณยังไงล่ะครับ เพราะคุณเนี่ย เปรียบเสมือนดังดวงตะวันของผม ผมอยากจะเก็บคุณมาไว้ในใจ
ทำอะไรกันเหรอคะเลือกคู่กันเหรอคะ
บ้าฟังกันไปโน่นแล้วอะ
ทำอะไรกันเหรอคะเลือกคู่เหรอคะหนูชื่อโบนะคะวันนี้นุ่นกับเจนไม่ได้มาด้วยนะเห็นหน้าหนูไหมหนูก็สวยนะ
นี่บอกเธอมาทำอะไรเนี่ย
โอ้ก็เขาเลือกคู่กันนี่คะ
แล้วทำไมไม่ขึ้นเก้าอี้นี่ล่ะ ขย่งขย่งอยู่ทำไมล่ะนี่จะบอกให้เธอนะเขาอะให้ผมสวยเลือกผู้ชายไม่ใช่ให้ผู้ชายอยากมาเลือกเธอมาผิดที่แล้วล่ะไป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 ออกไป นี่ทุกคนเนี่ยมันแค่โปรไฟล์ของคนที่ผมสวยจะเลือกเท่านั้นเองนะคะผมสวยตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะที่ผมสวยอ่ะจะต้องเลือกว่าผมสวยอ่ะ จะเลือกคนไหน มางั้นอะไปพบกับรอบต่อไปเลยนะคะกับรอบความสามารถ เอาล่ะทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหมหนุ่มๆรอบนี้จะเป็นการทดสอบจูบใครจูบแล้วก็ผมสวยพึงพอใจอ่ะคนนั้นอ่ะก็ได้รับคะแนนไป
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอวู้
ไม่ได้จูบแบบนั้นนะคะเราอ่ะจะให้ทุกคนอ่ะจับสลากก่อน
จับสลาก
ใช่อ่ะจับเข้าไป ใครที่จับได้ทำอะไรก็ต้องตามนั้นแต่ยังไม่ได้จูบกับผมสวยจริงๆนะคะ
ผมได้ปลา โอ้ my god
หมอหมาตอนนี้ก็ถึงเวลาที่โชว์ความสามารถนะคะอ่ะจูบกับปลา
โอ้ยโอ้ย
เป็นไงบ้างอะผมสวย
คนนี้ผมสวย ไม่ชอบ ไม่หล่ เลย
โอ้ my god ทำไมมันไม่เลือกเรา หมอหมามันไม่ดีตรงไหน
ไม่เป็นไรนะต๊อกบกกี เดทกับเราก็ได้นะ
ได้สิ
ผมได้สวรส
โอ๊ยขอโทษนะคะเฮียวันนี้มีแต่เลมอนเนี่ยเราอ่ะจะต้องจูบกับเลมอนนะ อ่ะมา โอ๊ย เก่งมากพ่อเลี้ยงเกียงไกรอ่ะหนึ่งสองสามผ่านค่ะแต่ว่ามันยังไม่สะใจอ่ะมันจะต้องจูบแบบนี้นะคะ โอ้โห โอเคพร้อมไหม
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม โอ้ ไอ เออเป็นไงบ้างคะผมสวย
อืม ยังเลือกไม่ได้ งั้น เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
โอ้โอ้ my god ได้ลิปสติกครับผม โอ้ผมผมสวยผมสวยผมสวย ผมสวยชอบลิปสติกผมอะต้องได้แน่ๆนี่ จู ผมสวยอืม อืมผมสวยอืม ผมสวยจ๋า มามามา
พอแล้วพอแล้ว
ผมยังไม่หนำใจเลยนะครับ
เอาให้ผมสวยตัดสินใจนะ
อื
อื
ม
ม
อืมคนนี้อ่ะหล่อจังเลยอ่ะ
อืม
ดูจูบเก่งด้วยนะเนี่ยเราชอบ
สวย เธอไม่คิดให้ดีก่อนเหรอเขาจูบดีแล้วเหรอ
ก็
อืม
Chickypie บอกว่าให้เอาคนที่หล่อคนนี้หล่อจูบดีด้วย
โอ้ ลูกครึ่ง เอลวิสเอลวิส
สาว
นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เจ้าต้องจูบกับหมาของดิฉันจ้ะ นี่มาไม่ใช่ลูกครึ่งหรอกเหรอ มาจูบ โอ๊ยพอแล้ว เหมือนเอลลี่จะชอบอ่ะเออผมสวยว่าไงอ่ะ
อี สกปรกไม่เอา
อะไรกันครับเนี่ย พายุส้วม
ผมสวยเฮ้ยฉันชอบจังเลยอ่ะ
อืมคนนี้ ตลก
ใช่ ใช่ชอบ
ชอบ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับวันนี้ค่ะเสียทัศน์
รู้สึกดีครับ
ชอบผมสวยตรงไหนคะ
ชอบตรงที่รูปร่างใหญ่เอาไว้บังแดดได้ครับบังแดดได้ครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกผมสวยไหมคะ
ถ้าเลือกผมคุณจะได้หวยไปขายเลยนะครับขอบคุณครับ สอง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 
เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยังไงกับผมสวย
ก็ดีใจนะครับแน่นอนอยู่แล้วว่า ผมต้องผ่านเข้ารอบมาได้แน่นอน
คิดว่าจะเอาอะไรมามัดใจผมสวยคะ
เรื่องนี้ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วครับฝีมือปลายจวักของผมเนี่ยกับการทำกับข้าวระดับเชฟกระทะร้อนกับการทำซาดึกซาดึก
มีอะไรฝากให้กับผมสวยไหมคะ
ผมสวยครับจะไปลืมมากินซาดึกด้วยกันนะครับ
เป็นอะไรคะ
ความรักที่ผมมีเนี่ยมันล้นออกมาจากหัวใจผมไงล่ะครับ
คุณ เอส คิว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ
อ๋อ มีอะไรจะฝากให้กับผมสวยไหมคะเพื่อที่จะได้ชนะคู่ต่อสู้ค่ะ
ฝากหัวใจดวงน้อยๆของผม ไปอยู่ในอ้อมอก ของผมสวยด้วยนะครับยามสุริยันสาดแสงหือมีแห้ง ยามแลงมีเจ้า บ่เหงาเลย ผมสวยครับ
เราชอบเธอ เราชอบเธอ โอเคเราชอบนายผ่าน เย้ นายเต้นอะไรของนายเนี่ย
ไม่ชอบเหรอ
เราไม่ชอบ เต้นอะไรเนี่ย โอ้โห นายเต้นแรงจังเลยอ่ะเราชอบมันทำให้ก็เราเด้งดึงผ่าน
สวัสดีค่ะ รอบที่แล้วนะคะเราก็ได้คัดเลือกนี่ค่ะเฮียเกรียงไกรออกไปนะคะแล้วรอบต่อไปนะคะก็จะเหลือผู้เข้าแข่งขันค่ะ ทูพาส ตื่นเต้น แล้วตอนนี้ ผมสวยอ่ะก็จะได้มีคู่รักคู่ครองโอ้ อิจฉา ตกลงว่าผมสวยอ่ะจะเลือกใครงั้นไปดูในรอบต่อไปเลยนะคะ
หุย รอบสุดท้ายแล้วผมสวยจะเลือกใครดีคะทุกคนคนนี้ หรือคนนี้
รอบสุดท้ายนะคะสองหนุ่มคะต่อไปนี้ก็จะเป็นการที่สองหนุ่มน่ะทำยังไงก็ได้ให้ผมสวยอ่ะประทับใจแล้วก็เลือกไปเป็นคู่เดทค่ะ
โอ้ เราชอบตุ๊กตา
เลือกผมนะครับผมสวย
จะเลือกคนนี้ดีไหมนะ
โปรดเลือกผมนะครับ
เลือกคนไหนดีนะ งั้นน่ะยืนขึ้นทั้งสองคน เราชอบตุ๊กตาเธอ แต่เราชอบเธอมากกว่า เราเลือกเธอ โอ้ยหาความรักความเสียใจด้วยนะพ่อหนุ่มเราไม่เลือกเธอเราไม่เลือกเธอเราชอบท่าเต้นคนนี้มันทำให้ก้นเราเด้งดึง
เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยนะคะงั้นน่ะ ไปเดทกัน เป็นไปตามแผนแล้วก็เป็นไปตามคาดนะคะทุกคน
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ไม่คิดเลยว่าผมจะเลือกออก เชิญนั่งเลยครับ เออทำไมผมสวยถึงเลือกผมล่ะครับ
ก็เราชอบท่าเต้นเธอ เราอยากรู้จักเธอ
เขินจังเลยครับ คือว่า ขอจับมือได้ไหมครับ ผมเนี่ยอยากจะรู้จักกับผมสวยมากนานแล้วนะครับผมสวยอะเกิดมาได้ยังไงครับเนี่ย
อืม เราเป็นหุ่นยนต์ แต่มีหัวใจแล้ว สามารถมีแฟนได้
ผมสวยอะ เคยโดนใส่โปรแกรมอะไรหรือเปล่าครับ
เราเคยสิ ให้เผาบ้านชิคกี้พาย ให้ทำดีกับชิคกี้พายด้วย
เออ ที่ผมสวยทำไปนี่ผมสวยถูกโปรแกรมหรือว่าผมสวยตั้งใจทำเองละหรือว่าผมสวยเนี่ยไม่ชอบชิคกี้พายหรือผมสวยอยากจะทำลายชิคกี้พายผมสวยต้องการอะไรเหรอครับผมสวยบอกผมหน่อยได้ไหม
ทำไมถามเยอะ เราเคยอกหักจากผู้คุม
เออนี่นะครับผมสวยยังไม่ตอบผมเลยอ่ะผมสวยตอบผมเลยได้ไหมว่าทำไมอ่ะถึงต้อง มาทำลายชิคกี้พายทำไมถึงต้องมาทำลายแจ็คกี้ทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายก่ายกองไปหมดเลยอะฮะ
เฮ้ย ทำไมถามเราเยอะ
เออ เออ เออ
หืม ถอดหน้ากากแล้วกลายเป็นผู้หญิงเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะฉันไม่ได้ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ
เธอหลอกฉัน อืม